ไม่มีเสียงไหม โอ้โหไม่มีเสียง โอ้โห โอ้ไม่มีเสียงเลยไม่
มาแล้วผมตก
จะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเลย
โค้ชฟังไม่ออก ฟังไม่ออก ไม่ได้ยินเลย
เอามาใหม่
อ๋อผิดแล้ว ครับผม เป็นไงบ้างครับผมเปียกฝนไหมครับ เปียกไหม เรียบร้อย โอ้ ตายแล้ว
เสียงก้องมาก
ไปหาหมอ ทำไมไปหาหมอ อ๋อ ครับผมเราต้องพูดอะไร อะไรนะครับ เบื่ออะไรนะครับ
เหนื่อยไหม
อ๋อไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย อะไรนะครับ ขอบคุณมากกำลังสบาย อะไรนะ ร้อนนิดนึง ถอดเสื้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ โอ้ เป็นไงบ้างวันนี้สบายดีไหมครับไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีใช่ไหม ไม่ถูกหวยนิดหน่อย ถูกหวยด้วยเหรอ อ๋อ ถูกที่ไหน เลขอะไร323ถูกไหม ครับผม ชอบเพลงไหน ไม่บอกหรอกหาไปดู อ๋อหายไปแล้วเขียนว่าอะไรเนี่ย909 กรกฎาคม 53ใกล้วันเกิดแล้ว ขอคำอวยพรจากพี่โฟร์ทนะครับโอ้ย น้องอยู่ มอะไรอ่ะม.3เหรอ ครับผมตั้งใจเรียนนะครับผม อะไรนะครับ ต่อด้วยเหรอวันเกิดเหรอ จริงเปล่า อีก2 เดือนวันเกิด
โดนเส้นโฟร์
เอาเกิดด้วยเหรอ เอาไม่รู้เกิดด้วยเลยเหรอ ให้น้องเขาทำไมอ่ะ ขอให้น้องชื่ออะไร เตยหอมเหรอ เตยหอมขอให้เตยหอม มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เรียนเก่งๆถ้าสมมติว่าอยากเป็นอะไรก็ขอให้ได้เป็น จะเป็นอะไร ฮะ จะเป็นแฟนพี่เหรอ ได้ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อ2 ขวบ 2 ขวบพี่2 ขวบมาสิหนู อะไรนะ อ๋อชอบเลี้ยงเด็ก ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ก็ เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็รู้สึกว่าสนุกครับได้ทำอะไร หลายอย่างเลยครับผม ขอทำโปรคิงหน่อยโปรคิงมันต้องทำยังไง วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากรับประทานยาได้ ขออะไรนะขอหมูแมวได้ไหมจะได้เหนียว แล้วต้องพูดอะไรไม่รู้จะพูดอะไรนะ อยากไอ้นี่รายการอยากขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณคือไม่ได้เจอทุกคนบ่อยๆนะครับวันนี้ก็เป็นครั้งที่ดีที่จะได้เจอทุกคนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support กันเลยครับ รู้สึกว่า จาก การไปทำอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมีอีเวนต์ใหญ่อะไรเงี้ยนะแล้วก็เหมือน ผมก็เล่นโซเชียลอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นแล้วก็เจอแบบแท็กที่ทุกคนช่วยกันแบบช่วยกันเติมช่วยกันเติมช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรช่วยกันปั่นนะ รู้สึก ไม่ก็เติมแฮชแท็กไงเติมแฮชแท็กเรื่อยๆไง แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราทำงานอะไรสำคัญสำคัญหนึ่งอย่างหรือว่ามีอีเวนท์ที่แบบว่าต้องแบบใช้แบบ พี่ๆทุกคนช่วยอะไรเงี้ยพี่ๆทุกคนก็แบบคอยแบบบางคนก็แบบ ไม่หลับไม่นอนนะเพราะว่าอย่างเช่นแบบอะไรนะครับ นอนน้อยใช่ไหมบางคนก็นอนน้อยด้วยครับก็ แล้วก็แบบไอโชว์มันจัดแบบดึกๆเลยตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5อะไรเงี้ยแล้ว ก็ทุกคนก็ช่วยอะไรเงี้ยทำให้ผมแข็งแข็งขึ้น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 เรื่อยๆก็อยากขอบคุณทุกคนมากเลยที่เป็นแบบกำลังเสริมหมายถึงว่า ผมไปคนเดียวอะผมรู้สึกว่าผมตัวเล็กมากใช่ไหมแต่ว่าพอมีทุกคนอะไรเงี้ยเหมือนว่าผมมีทุกคนไปกับผมด้วยไปปารีสกับผมด้วยผมก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่ คอยสนับสนุนกันตลอดอะไรเงี้ยตลอดเวลาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนพักผ่อนนะครับผมแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยครับนอนด้วย ใช่เดี๋ยวจะตรวจการบ้านนะถ้าใครจะมาเจอปุ๊บถือมือถือแล้วแง้มมาเห็นขอบตาดำได้ไหม เดี๋ยวจะพี่ไปกลับไปนอน ไม่มาพรุ่งนี้กลับไปนอนอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ทุกคนผมก็รู้ว่าบางหลายๆคนก็แบบมาตั้งแต่ กี่โมงกัน เช้าแล้วใช่ไหมกี่โมง ตี 4มาตั้งแต่เมื่อวาน ก็หกตกนรกนะ ใช่ก็นี่แหละก็รู้สึกว่าขอบคุณมากทุกคนที่ ทุ่มเททั้งแบบแรงกายแรงใจอะไรเงี้ยผมก็ เนี่ยแหละพยายามจะตอบแทนทุกคนนะผมด้วยแบบด้วยเพลงด้วยซีรีส์แล้วก็ตั้งใจทำงานให้ทุกคนมีความสุขอะไรเงี้ยครับใช่ก็อยากให้ ตรงนี้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆให้แข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผมก็ขอบคุณที่ support กันนะครับผมทั้งหมดตรงนี้เลยแล้วก็อยู่ที่บ้านด้วยที่มาไม่ได้ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมก็ดีใจที่มีทุกคนเลยครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมาก อะไรครับ พักผ่อนอยู่แล้วพักผ่อนอยู่แล้ว ใช่ก็คือผมบินบ่อยใช่ไหมช่วงนี้คือ ผมก็เลยนอนใช้จังหวะแบบว่านอนบนเครื่องทุกครั้งที่แบบว่าได้บินเลยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะไปปารีสประมาณ 12 ชั่วโมงถึงไทยอะไรเงี้ยผมก็นอนยาว 12 ชั่วโมงเลย คือเขาเสิร์ฟอาหารให้กินคือไม่ได้กินเลยสักอย่าง พี่แอร์น่าจะแบบว่าน้อง บางคนเขารู้จักน้องโฟร์ทตื่นกินข้าวไหมคะอะไรเงี้ย ผมก็นอนอยู่ไม่เป็นไรพี่ผมขอนอน อะไรเงี้ยแล้วไฟไปญี่ปุ่นผมก็นอนยาวเลยอะไรเงี้ยก็พยายามพักผ่อนให้ได้เยอะๆอะไรเงี้ยรักษาสุขภาพตัวเองให้แบบ มีแรงทำงานให้ทุกคนดูกัน ขอบคุณมาก อะไรนะครับ เรื่องราวจากโอซาก้าเหรอ ร้อนมากเลย ใช่ร้อนมาก หวานไหม หวานไหม เสิร์ฟอะไรงง เสิร์ฟอะไรนะ ผมอะไร ผมอะไรงง ไม่ติดต่อมอ เดี๋ยวน้ำตาลเหรอ อ๋อโอเคโอเครับเรื่องอยู่ อ่า เรื่องรับเรื่องรับเรื่อง ใช่ มีโอกาสจะไป fashion week อ๋อก็ต้องรอลุ้นเอาครับใช่ใช่ครับ โอ้เร็วๆนี้อะไรเพิ่งไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะ ก็มันก็ต้องมีช่วง fashion week มันต้องมีช่วง summer ฤดูหนาวฤดูร้อนอะไรเงี้ย ไม่ใช่จะไปทุกวันไม่ได้ fashion week ไม่ใช่ตลาดนัด พูดเหมือนจะได้ไปทุกวัน ครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็จะไปครับอะไรครับ ไม่ใช่บอกแล้วด้วย ใช่ใช่ อะไรนะครับ มีเพลงใหม่ครับผมรอติดตามเลย spoil น่าจะมีคน spoil ไปแล้วนะเพลงใหม่ อะไรนะครับ อะไรครับ โอ้โหคือคนที่ราชเลย เคยมีคำถามว่าอะไร คนที่ไหนนะ รูปคู่ไหน อะไรนะ พี่มีคำถาม หนูตั้งใจเรียนนะคะ หนูต้องมาหนูเป็นสาววายที่เขียนฟิกหรือเปล่าคะ ใช่ไหมพี่รู้เลยหรือว่าไม่ใช่พี่จับชุดหนูออกนะคะ เออ อะไรนะ เออใช่ อะไรนะ กระถางกดบัตรกระถางกดบัตร เอ้ากดยังไงผมว่ากดบัตร เฮ้ยกดบัตรนี้เหรอ ขอให้กดบัตรได้อยากมาเจอทุกคนในคอนเสิร์ตนะครับผมก็คอนเสิร์ตนี้น่าจะสนุกมากๆครับสนุกมากๆก็ตอนนี้ได้ guest แล้วได้ guest แล้ว ได้ ต้องกลับบ้านไม่กลับบ้านแล้วเดี๋ยวช่วยถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวแฟนคิดถึงหมด เอามันหลุดเหรอ ก็พี่คนเดียวเลยพี่ทำหลุดนะ ถ่ายรูปถ่ายรูป เอาถ่ายรูปใกล้ๆ ร้อนในใช่ไหม ได้ได้บ๊ายบาย ขอบคุณมากขอบคุณที่ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปด้วยกันไหม ถ่ายรูปให้พี่แจ็คถ่ายรูปให้ก็ได้ ขอโทษครับขอโทษครับขอซัมซุงกาแล็กซี่ S25 Ultra เอ๊ จะวิดีโอนะ โอเค เอายิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว ขออนุญาตลงนะ ขออนุญาตลงได้ไหม ได้ไหม ใครก็ได้มาปิดหน้าเอามาปิดหน้าตัวเองใครเนี่ย โอเค คุณน้องเขาขาลาย พี่ลงนะพี่ลงนะ ลงได้ไหม โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมากบ๊ายบายเจอกัน
จบแล้ว